นี่ผมจะมาเล่นเอา รอด ป้าปา มา เดี๋ยวผมขอไปหาแร่ก่อนครับเดี๋ยวผมตัดคลิปตอนหาแร่เสร็จครับ มาครับผมมาผมก็เจอแร่เลยครับดู มันโชคดีแค่ไหน แป๊บครับ มาครับผมที่เสียงโคตรแปลกประหลาดเลยนะครับ เฮ้ย มาต่อ น่ากลัว อ่ะ ทุกคนครับผมขออภัยด้วยนะครับ แต่ผมต้องทำ เพราะว่า ผมไม่อยากตอนมืด เพราะผมยังทำงานไม่เสร็จเลย ซอมบี้น้องโอ้ยโช แตกสิ ก็มีระเบิด อุ้ย มาเดี๋ยวผมไปหาบ้าน เอ็ม บี ซี ฮะไป ไปกัน เฮ้ย คือขาชาวะไอ้ชิบหาย วิ่งจุกสเต็ปครับ อยู่เกาะ เกาะ ว้าย หมดฮาร์ดก็ไม่ค่อยยากนะ ไม่ยาก นะ แป๊บครับเดี๋ยวขอ ทุกคนครับหลังจากที่ผมแยกเข้ามาที่นี่ ผมคาบโคตรนานนะ ผมจะพาไปสำรวจกันครับ ใคร ทุกคนครับผม อยากทราบจริงๆนะครับ ใครทำเสียงนั้น ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ผมอยากรู้ใครทำเสียงนั้นอะ เนี่ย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 ไม่ไม่ใครกับผมอะ แล้วผมไม่ได้เปิดเสียงเพลงด้วย เนี่ยเนี่ยอะไรครับเนี่ย เนี่ยแล้วผมก็ไปสร้างอีกนะฮะ เอา มันไม่ใช่ตรงนี้นี่หว่า ตรงไหนนะ ตรงไหนเนี่ยครับ แบ่งเลยดิสองสอง มาไป อ่ะปั๊บปั๊บปั๊บปั๊ม ปั๊ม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  ปั๊ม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  ปั๊ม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  ปั๊มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปั๊บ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 เอ้ยไม่ใช่ ปั๊บปั๊บปั๊ม ปั๊มปั๊มปั๊ม ปั๊ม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  ปั๊ม ที่วัดวัด นี่คือมันสำรวจดีกว่า อ๋อ หนาว มาทุกคนครับผมขออภัยจริงๆ ผมขอเสกเนื้อมา กินก่อนเพราะว่าขออภัยจริงๆนะครับ เออไม่ใช่เออมามามา มา เก็บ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 ยัง ตัวครับดู เพชร ไปเอาสิครับจังหวะนี้ เนี่ยอุตส่าห์ผมผ่านมาตั้งนาน ไม่เห็นได้ไงวะ โอเค เพราะ น้อย นี่เหรอ ถามจริงเหรอ เอาหมดแล้วหมดแล้ว มา ไปแป๊บหนึ่ง ที่เก็บของอยู่นั่น ฟาชิงฟาเฟ่ฟาชิงฟาเฟ่ มันก็โอ้ ยากว่ะ อ่ะผมเก็บไว้ดีกว่าค่อยคิดต่อ โอ้พระเจ้าเกินพระ พระเจ้าเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย ไม่มีเพชรแจกเหรอ โอ้ครับพระเจ้าเนี่ยมันใจร้ายจริงๆครับเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนครับ เดี๋ยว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 ด้านหลัง ด้าน คุณ พระเจ้า พระเจ้าถามจริงเถอะ แจกเยอะจัง พระเจ้าใจดีกะ เฮ้ยไม่นับคู่สิเดี๋ยวพระเจ้านี่ เดี๋ยวพระเจ้าว่ากับโม ฮะ น้ำมาจากไหนวะ ช่างเถอะเอาเพชรเอาเพชรแค่จังหวะนี้ ผมไม่ส่งครับเพชรมา ขอหิน เพชรเพชรเพชร แป๊บนึงครับขอ ขอชาร์จแบตก่อนครับ ค่ะ พระเจ้า พระเจ้าคุณโชคคุณทำให้ผมโชคดี ผมจะ ทำให้พระเจ้าเป็นคนที่ดี ทุกคน ชูสามนิ้วเอ้ยไม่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 ใช่ต่อต้านพระเจ้านะต่อต้านไอ้ตูหน้าตูน่ะ พระเจ้า พระเจ้าทำแบบนี้ยังไงเนี่ย พระเจ้านี่ทำให้เราเชื่อจริงๆ อ๋อ เขาพี่ข้าผมคิดว่าน่าจะไม่มีแล้ว แต่ข้างล่างนี่แหละ เข้าไปดูไหมครับ มา อ๋อ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ก็อดแดงเลย ชืบ มาเดี๋ยวขอไปสร้างของน้องดีกว่า ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมเคลียร์ไปมันไม่ได้ช่วยอะไรผมเลย ขุดยากเออ อ๋อไม่ขุดยากแล้วมา เกือบขึ้นไม่ได้ ไปครับ ไอ้ไอ้กะ อืมไป ถ้าเจออีกผมจะ ไม่ขุดครับ เฮ้ย มาแล้ว ใครมาอันนี้วะ มันเป็นหก เจ็ด ที่ขุดอันนี้ หวก มาพอใจแล้ว มา พอใจแล้วผมอยาก ไป เดี๋ยวไปนี่ก่อนกันครับ อืมแล้วเราออกนอกจาก ที่นี่กันเราจะไปฆ่าสัตว์ เราจะไปหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กันครับ เอ็น พี ซี มืด เออ ปักเข้าไปก่อน มาสิ creeper โง่ มาสิมาสิ มาสิจังนี้ ไหนไหนซอมบี้อยู่นี่โอ้ขี้ก่อย มาเดี๋ยวผมจะเฝ้าซอมบี้มาครับ แบบปะปั๊มปะปั๊ม ปั๊ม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  ปั๊ม ไง ปะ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 เดี๋ยวอยู่เป็นกลุ่ม น่าสงสัยจริงๆ ชอบโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้ ผมว่าอย่าอยู่เป็นกลุ่มสิ เออเออเออใครอยู่กันเป็นกลุ่มก็จะ ไข่กันนะครับอ่าฮะ อ่าฮะใครอ่ะ แตกหนึ่ง อืม อ่าแตกอ่าอ่าอ่าคือ ไม่ได้ ช่วยกัน มาเดี๋ยวผม อืม กลับออกทะเลไป ชิวชิว ชิว ชิว กลับออกไป ทะ เออ เดี๋ยวนี้ โอ้อยากขึ้นมา ไม่อยากตาย โอ้โห ไป หาเต่ากัน แล้วไปหาซากเรือด้วย นั่นไงนั่นไง ซากเรือ บ๊ายบาย อุ๊ย อ่าพูดที เดี๋ยวเดี๋ยวในชีวิตก็ไม่กันด้วยเฮ้ย ไอ้ ชั่ว โอ้ย ไอ้เชี่ยพายชิบหายไม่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  โอ้ย อีกแล้ว ไอ้เชี่ย อืม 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 มา เดี๋ยวผมขอทุกคนครับหลังจากที่ผมไปหาน้ำยา ดู วิ่งไม่ได้เลยอ่ะ ไป ไปดำน้ำกัน อย่าลืมไปติดตามแอป TikTok ผมด้วยนะครับผมชื่อช่องว่า ซี จี จี หนึ่ง ไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวผมไปกด dislike อีกแล้วผมไม่อยากเปิดด้วยว่าผม ทำไงดี <laughs> เฮ้ยผู้บอกไปทุกคนก็กดค้นหาก็เจอนี่หว่า นะ เดี๋ยวผมไปเก็บดาบก่อนนะ หลังจากผมเก็บดาบดาบเสร็จผมจะ อันนี้เลยนะคะเดี๋ยวผมตัดคลิปตอนไปทุกคนครับผมขอโทษจริงๆนะ ผมต้องทำมันหายาก ผมต้องทำจริงๆครับ ขออภัย ผมต้องทำ หลังจากนี้ผมไปดูแอป TikTok ต่อ อ่ะหาไม่เจอก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเจอไหม น่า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  มา ผมขอ ไม่มี อี พี สองครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับโอ้ย